มาอีกหนึ่งสาวนะคะสำหรับนางเอกนะคะน้องแซมมี่เคาวเวลล์นะคะบอกว่าเข้าสู่วงการสายมูเตลู
อ่ะ
หลายๆคนบอกนะคะเดี๋ยวนี้นะคะเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเฮงแล้วก็จังหวะปะปงนะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถ้าเกิดว่ามีแบบว่ามูเตลูเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนขึ้นทางด่วนค่ะมันจะปุ๊บปั๊บนะคะแล้วก็ปุ๊บปั๊บรับโชค
อ่า ไว ถูกต้องค่ะคุณแม่
ตอนนี้นะคะน้องแซมมี่เนี่ยเขาบอกว่าเข้าสู่สายมูนะคะเขาบอกไม่ได้ขอเรื่องอะไรเลยขอเรื่องงานกับเรื่องครอบครัวให้ราบรื่นและที่สำคัญนะคะบอกว่าล่าสุดที่นครพนมนะคะไปรำถวาย
อ่า อ่า ใช่เขาไปรำมา
ใช่เขาบอกว่าช่วงนั้นช่วงรำเนี่ยรู้สึกสงบนิ่งมากก่อนรำนะคะฝนตกหนักมากแต่พอรำไปสักพักหนึ่งเนี่ยฝนเริ่มแบบว่าพ
อ่า ขนลุก มา
รำๆนิดหน่อยนะคะอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังน้องแซมมี่กันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็วันจริงก็คือฝนตกหนักมาก ฝนตกแบบ คือไม่เห็นข้างนอกคือมองอะไรไม่เห็นเลย แล้วก็บอกอุ้ยมันแล้วเราจะได้รำไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเหมือนเริ่มพิธี ฝนก็เบาลงเบาลงจนรำเสร็จอะค่ะกลายเป็นรุ้งกินน้ำขึ้นแบบสวยมากแบบ คือเส้นชัดทุกอย่างชัดไปหมดเลยอะรู้สึกว่าสงบมาก คือแปลกมากแทนที่แบบว่างานใหญ่ขนาดนี้แล้วรำอยู่หน้าสุดจะต้องตื่นเต้นอยู่แล้วแต่กลายเป็นว่าแบบ รู้สึกว่ามันสงบมากเลยค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ครั้งแรกเราสัมผัสได้ถึงแบบจิตเราเวลาเราตั้งจิตอธิษฐานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเรานิ่งแบบปกติจะแบบว่าวอกแวกแบบสมาธิหลุดอะไรเงี้ย แต่ว่าพอไปที่รู้สึกเหมือนที่แบบด้วยบรรยากาศหรือแบบมันเย็นด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบชอบไม่เลยค่ะ ไม่ได้บนไม่ได้ขออะไรท่านเลย คือขอก็คือขอทั่วไปขอเรื่องคุณแม่เรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็แบบไม่ได้ขอแบบอะไรที่แบบว่าจะต้องบนขนาดนั้น เนี่ยจะต้องกลับไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ ก็เลยแต่ว่าเวลาอธิษฐานก็คือเหมือนแบบขอให้ท่านเปิดทางขจัดอุปสรรคไม่ให้มีปัญหาอะไร การทำงานถ่ายละครก็แบบขอให้มันราบรื่น แล้วก็ขอให้ครอบครัวแบบอยู่เย็นเป็นสุขอะ
อืมเขา
สวยด้วยเนาะสวยขึ้นนะ
ใช่ค่ะสวยขึ้นมากแต่อย่างที่บอกว่าช่วงนี้นะคะใครก็เข้าสายมูกันทั้งนั้นแหละคุณแม่
ค่ะ ใครๆก็มูค่ะ
ใครๆก็ต้องมูค่ะเพื่อความปังเพื่อความเกิดของเรานะคะอย่างที่บอกเลยว่าคุณแซมมี่เนี่ยได้ไปรำนะคะที่นครพนมมาบิวก็ได้เห็นรูปภาพมาก็คือสวยมากแซมมี่เองก็คือรำดีมากถือว่าเขาไม่เคยรำแต่เขารำไดก็คือโอเคเลยนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณแซมมี่แล้วก็ติดตามผลงานของคุณแซมมี่ต่อไปนะคะ
จริง อืม ใช่ไหม โอ้้เห็นไหมล่ะ ใช่ค่ะ